ครับสวัสดีครับผมร้านสุนามินะครับ ครับคันนี้ก็จะเป็น scoopy i นะครับ คันนี้รถลูกค้าซื้อมาเป็นรถมือสองนะครับ ตัวนี้ก็จะได้เป็น ลูกค้าสั่งเพิ่มก็คือหลังคานะครับแล้วก็สปอตไลท์นะครับ สปอตไลท์แล้วก็ติด สวิตช์นะครับ สวิตช์แล้วก็ใส่ USB ชาร์จโทรศัพท์ได้นะครับ อะไรตัว2อย่างนี้นะครับ คืออะไรเพิ่มเติมนะครับลูกค้าสั่งมานะครับ ถ้าไม่ใส่ตัวนี้ราคาก็จะเป็นราคา standard นะครับ เราขายอยู่ 45,000 นะครับเฉพาะตัวพ่วงนะครับ ทำสีตามตัวรถลูกค้า นะครับได้ตามรูปภาพ ลูกค้า จะเอารถรุ่นไหนมาใส่ก็ได้นะครับมันมีหลายแบบหลายทรงนะครับ ทรงนี้ส่วนใหญ่เราจะใส่กับ scoopy นะครับ ก็จะลงตัวพอดีนะฮะสวยงาม โอเคนะครับของเราก็จะมีกันสะบัดนะครับ นะฮะอันนี้ตัวสำคัญนะฮะต้องใส่ทุกคันนะครับแล้วก็ ระบบไฟนะครับ ไฟท้ายไฟเบรกไฟเลี้ยวนะครับมีทุกคันนะฮะ รถใหม่ก็ใส่ได้นะครับรถเก่าก็ใส่ได้นะครับ ส่วนโครงเหล็กนะครับของเราจะเป็นใช้ทรงโครงกลมนะครับ ด้านล่างด้านบน นะแข็งแรงนะครับโครงกลม ส่วนเหล็กนี้เราจะพ่นเป็น powder coat นะครับ ส่วนสีตัวพ่วงเราก็เป็น 2K นะครับ รุ่นนี้เป็น ด้านนะครับเราก็จะเคลือบแลกเกอร์ด้านนะครับ ให้สวยงามนะให้เหมือนกันกับตัวรถนะครับ ส่วนเบาะนี่ก็ใช้ เป็นหนังนะครับหนัง PVC นะครับ หนานะครับหนังพวกนี้จะหนาก็จะเป็นลักษณะ ของมอเตอร์ไซค์นะครับสามารถ โดนน้ำได้นะครับ น้ำนี่เข้าได้ไหมมันก็เข้าได้นะครับก็มีรูออกนะครับพอเราเจาะรูไว้นะเข้าได้ก็ไม่เป็นไรแต่ว่าอย่าพยายามอย่าให้เข้าเยอะนะครับ เพราะว่าไอ้ซับด้านพื้นมันก็เป็นบางๆนะครับสามารถโดนแดดแล้วก็แห้งเองได้นะครับ พื้นก็จะเป็น2ชั้นเป็นพื้นหนังแล้วก็เป็นพลาสติก พื้นปุ่มนะครับเป็นพื้นปุ่มพลาสติกเสริมอีกอันนึงเพื่อที่จะเอาออกมาสะบัดได้นะครับอย่างนี้นะฮะ มีเบลต์นะครับ มีทุกคันนะครับตัวที่สำคัญเราก็ใส่ให้ทุกคันนะครับ ตัวแต่งก็คือจะมีหลังคาแล้วก็ไฟสปอตไลท์นะครับ USB นะฮะอันนี้คือแต่งแล้วนะครับลูกค้าต้องการเพิ่มเติมนะฮะ โอเคถ้าสนใจยังไงก็ลองคุยกันนะครับผมร้านสุนามินะครับ ไหนไหน ไหน ลองหมุนให้หน่อย หมุนตัวพ่วงให้หน่อย สวยเลยนะครับสีเข้ากันเลยนะฮะที่เราทำขึ้นมานะฮะลายก็ให้มันใกล้เคียงกันที่สุดนะครับที่เราทำขึ้นมานะฮะ ตัวโลโก้นี้ก็เป็นตัวนูนนะครับรุ่นนี้นะฮะ พอดีเราสั่งตัวนูนได้ก็เลยสั่งตัวนูนมาติดลูกค้านะครับ ให้มันดูดีสวยงามนะครับเป็นของ Scoopy เลยนะฮะ โอเคอย่างสวยงามนะครับอย่างหลังคานี้เราก็ถอดได้นะฮะลองถอดหลังคา พับได้ถอดได้นะครับ หลังคานี้ก็จะเป็น ไอตัวด้านข้างเดี๋ยวแป๊บนึงตัวด้านข้างนี้สามารถใส่แผ่นหนึ่งได้นะครับ ตัวด้านข้างก็ใส่ได้นะครับ แผ่นหนึ่ง ซ้ายขวานะครับเทียบไปดูก็พอโอเคนะฮะมีกระดุมนะฮะ อาจจะใส่ก็ได้จะถอดก็ได้นะฮะลองพับดู รุ่นนี้เราใส่หลังคานะครับให้สะดวกสบายด้านหน้านี้ก็ สำหรับตึง กันลมนะครับ มันถอดง่ายนะครับโอเค ถอดง่ายนะครับมันเป็นสายเข็มขัดนะครับที่เราทำขึ้นมา เผื่อลูกค้าขับเร็วๆถ้าขับไม่เร็วไม่เป็นไรนะครับเพราะตัวล็อกของเขามีอยู่แล้วนะครับตรงกำลังถอดอยู่นั้นเป็นตัวล็อกนะครับ ถอดให้พับได้นะครับ ถอดน็อตออกมานะฮะทางออกมาแล้วก็ คลายน็อตขึ้นมานะฮะ ตัวนี้จะเป็นปรับตึงก็ได้นะครับปรับตึง ล็อกแล้วก็ปรับให้ตึงเลยนะ ปรับให้ตึงให้หลังคาตึงไม่ให้หลังคาหย่อนนะฮะ แล้วก็ พอเราถอดออกก็พับไปด้านหลังได้เลยนะฮะ แล้วก็เราก็จะมี หนังอีกชิ้นหนึ่งเพื่อที่จะครอบไว้นะครับหลังคาถ้าเกิดเราเก็บมันจะได้เรียบสวยงามนะครับ เวลาเราขับ <coughs> จะได้ไม่กระพือนะครับ <coughs> โอเคเรียบร้อยเลยนะฮะเรียบสวยงามนะฮะเราจะติดไว้กับรถก็จะออกเป็นแนวลักษณะนี้เลยนะฮะ ถ้าเราจะถอดออกก็ถอดได้ง่ายๆนะครับสำหรับหลังคาลองถอดหลังคาให้ดูหน่อย เห็นไหมครับถอดน็อต2ตัวนะครับซ้ายขวานะครับน็อตตัวนี้เราจะเป็นน็อตดอกไม้นะครับใช้มือหมุนเอาเลยนะครับ พอหมุนออกเสร็จแล้วก็สไลด์มาด้านหน้านิดนึงนะครับแล้วก็ยกออกได้เลย นะครับ จะถอดก็ได้นะครับ จะใส่ไว้กับรถก็ได้นะฮะ ของหลังคานะครับ ถอดง่าย แล้วหนังตัวนี้มีไหม หนังครอบอีกทีหนึ่งนะครับ เวลาเราถอดเราก็ใช้ หนังครอบอีกรอบหนึ่งก็ได้ครับ ตัวเหล็ก ยึดหลังคานะครับ มันจะได้ไม่กระแทกเวลาเราขับขี่นะครับ เราจะทำไปให้กับลูกค้าพอดีเป๊ะเลยนะครับ แล้วก็ล็อกด้วย ตีนตุ๊กแกนะครับ จะหนีบไปเลย โอเคนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจก็ลองคุยกันนะครับ ผมร้านสุนามินะครับ 0870854576 ช่างตั้ม สวัสดีครับ